ฮัลโหลก็สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการหาเงินทั้งหมดในเกม Hunty Zombie กันเลยนะครับนะถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับผมอย่างแรกนะครับนะ ให้เรากดไปดู quest ก่อนครับ ตรงนี้เนาะ ไปนี่นะครับ มันจะเป็น Daily Quest นี่นะครับนะนี่ผมทำไปหมดแล้วนะครับ อันนี้ทำได้เอ่อวันหนึ่งทำได้ quest หนึ่งนะครับนะทั้งหมดเนี่ยวันหนึ่งคือแบบ ทำได้ทั้งหมดเนี่ยครับนะ นี่เราก็จะ reset อีกสิบแปดชั่วโมงนะครับนะต่อมานะครับนะ ก็จะเป็น เอ่อ โอเคนะครับ ต่อมานะครับเป็น shop ตรงนี้ไหมทุกคน ก็ shop ตรงนี้นะครับนะ เราสามารถมาซื้อได้นะครับ ซื้อเหรียญ นี่นะครับ คือแบบโห สองหมื่นห้าสองร้อยสิบเก้า Robux แต่ถ้าเราลงเองอะประมาณสองหมื่น เหรียญแต่ไม่ต้องเสียต้องสองร้อยสิบเก้า Robux ผมว่าแบบนี้คุ้มกว่า ต่อมานะครับ ก็การใส่โค้ดนะครับ โค้ดจะเป็นแบบนี้นะทุกคน คือให้เราพิมพ์ไปใน Google นะครับนะว่าโค้ด Hunty Zombie นะครับ แล้วเข้าสักเว็บหนึ่งมันจะมีรหัสแจกอยู่นะครับ แบบโค้ด เอ่อโค้ด ที่ใส่จะได้เยอะนะครับนะ ใส่แล้วก็จะแบบ อันนี้ก็เป็นโค้ดเก่านะครับ ที่มันใส่ไม่ได้แล้วเห็นไหม มันได้ต้องสองแสนแบบนี้ถ้าเป็นโค้ดหลักๆก็จะใส่ได้นะครับนี่ผมใส่ไปแล้วเนาะโอเคครับต่อมานะครับอย่างสุดท้ายเลยนะครับนะคือตรง Play นะครับเห็นไหมทุกคน Play เนี่ยก็คือได้เงินเยอะที่สุดแล้วนะครับนะลงทีนึงได้ประมาณ สองสามหมื่นถ้ามีคูณสองเป็นคูณสองที่เขาแจกนะครับจะได้ประมาณสองหมื่นเอ้ยสี่หมื่นสองนะครับแต่ถ้าคูณสองไม่ได้แจกก็จะสองหมื่นหนึ่งถ้าเราลงแบบผมลงลองลงนะครับด่านสกูเนี่ยจะได้สองหมื่นหนึ่งคือมันสุ่มนะแต่แบบผมรู้สึกว่าด่านสกูได้เงินเยอะกว่านะครับถ้าเราเปลี่ยนเป็นแบบอันเนี้ยผมได้หมื่นเก้าเองรู้สึกไม่ค่อยคุ้มนะถ้าลงเราลงโรงเรียนจะได้เยอะกว่านะครับผมแนะนำให้ลงโรงเรียนเนาะ โอเคเลยกันเลยนะครับนะ ก็คลิปจะมีเพียงแค่นี้นะครับสำหรับสอนหา เหรียญทั้งหมดในเกมกันเลยนะครับนะถ้าใครชอบชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันเลยนะครับก็ see you again นะครับผมบ๊ายบาย